ใครตอนนี้นะคะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณยังไม่รู้จะตั้งเป้าหมายอะไรอย่างนี้ที่มันใหญ่ค่ะไพ่ขอบอกว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ค่ะ เรามาดูการตั้งเป้าหมายทางการเงินนะคะ ที่ไพ่ต้องการจะบอกกับคุณนะคะ เป้าหมายคือการมองจากทิศทางหนึ่งไปสู่ทิศทางหนึ่ง เหมือนจากที่เราอะตอนนี้เรากำลังอยู่จุด A เราก็ต้องเดินไปยังจุด B ที่เป็นจุดของทิศทางที่เราต้องการไปอย่างนี้ใช่ไหมคะบางครั้งอะการที่คุณตั้งเป้าหมายใหญ่อะมันอาจจะมองให้คุณรู้สึกกดดันตัวเอง แต่ถ้าคุณอะค่อยๆดีวันละ 1%อะมันมีความสบายและความไม่กดดันมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งคุณยังมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วมันจะทำได้ระยะยาวขึ้นด้วยค่ะ คล้ายๆกันกับเป้าหมายทางการเงินนะคะ และถ้าคุณอยู่ในช่วงวัย 25 ถึง 35 ปีเนี่ย มันเป็นช่วงวัยที่คุณค่อนข้างจะสะสมนะคะ คุณจะเห็นความหลากหลายในเป้าหมายมากๆ จนคุณอาจจะสับสนตามไปด้วยว่า เฮ้ย แล้วคุณควรจะตั้งเป้าหมายยังไง แค่คุณตั้งเป้าหมายว่า คุณมีรายได้หรือมี income นั่นแหละ มากกว่ารายจ่าย 2 เท่า แล้วไม่ต้องเอาเป้าหมายตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยค่ะ ถ้าคุณชอบการพัฒนาตัวเองค่ะ แล้วก็ชอบการดูดวงไปด้วยอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กด repost กันให้ด้วยนะคะ หรือกดแชร์ให้โป่งด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ